สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ 9 มกราคม แล้วก็วันนี้ เป็นวันที่ฟุตบอลอาจจะไม่ได้มีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าพวกลีกใหญ่ๆก็ถือว่ามีให้ติดตามนะครับ ก็จะมีพวก กัลโช่เซเรียอานะครับ ลาลิกาสเปน แล้วก็ FA ครับอีกหนึ่งคู่ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวก ลีกตุรกี ลีกกรีซอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ลีกรองๆมากมายนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงลีกใหญ่ๆแล้วกันนะครับ ใน FA ครับ แล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็น FA ครับรอบ 3 นะครับ จะเป็นออกฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับ ออกฟอร์ดอยู่ ในลีกวันนะครับ ก็อยู่ช่วง ค่อนล่างของตารางนะครับ ผลงานก็ตามสภาพนะครับ ไม่ได้ดูดีอะไรเลยนะครับ ก็ชนะแค่เกมเดียว จาก 5 เกมหลังสุดนะครับ ส่วน FA ครับในรอบล่าสุดของพวกเขาก็คือเมื่อ ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ชนะเอ็กเซเตอร์ไป 4-1 นะครับ ส่วนอาร์เซนอลครับผลงานกำลังดูดีเลยนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ ก็มีลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว นะครับ ตอนนี้เป็นจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกนำหน้าซิตี้อยู่ 5 คะแนน ผลงานดีนะครับ ถ้าเกิดดูในเกมลีกเนี่ย ไม่แพ้ใครมา 11 เกมติดต่อกันนะ ก็ผลงานค่อนข้างจะยอดเยี่ยม นะครับ วันนี้นะครับอาร์เซนอลเหนือกว่าทุกกระบวนท่านะครับ ทั้งเรื่องของคุณภาพทีมนักเตะประสบการณ์ ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าการ rotation วันนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นไม่น้อยนะครับ ก็ ตัวสำรองหลายๆคนน่าจะได้ลงเล่นนะครับ พวกเอลนีนี่โลกองกา เอ็นเคเทียนะครับ มาคินยอส แล้วก็พวก ตัวที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาอย่างเอมิลสมิธโลก็น่าจะได้ลงเล่น นะครับกองหลังก็จะมีล็อบโฮดิ้งนะครับ พวกนี้ที่จะได้ลงเล่นนะครับ ส่วนออกฟอร์ดนี่ผู้เล่นแต่ละคนเราไม่รู้จักอยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมาชุดใหญ่เหมือนกันในการเจอกับทีมจากพรีเมียร์ลีกวันนี้ ถ้าเกิดเทียบกันจริงๆปอนด์ต่อปอนด์อาร์เซนอลเหนือกว่าครับชัดเจน ตัวผู้เล่นสำรองก็ถือว่าค่อนข้างวางผลได้นะ พวกเอ็นเคเทีย เอมิลสมิธโลอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าก็ถือว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายนะ เพราะว่าอาร์เซนอลก็ น่าจะเก็บแรงไว้บ้าง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังโฟกัสมากๆกับเกมลีกที่ ลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวในรอบหลายปีนะครับ ก็คิดว่าวันนี้ ชนะได้แหละ แต่ว่าการจะชนะขาดใน rate 2.25 ผมคิดว่าอาจจะสูงไปหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวสำรองก็ อาจจะดีแต่ก็อาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าเกมนี้นะครับเต็มที่สกอร์น่าจะแค่ 2-0 แล้วก็ 3-1 นะครับ ไม่น่าขาดเกิน 3 ลูกนะครับ ก็วันนี้ราคาเปิดมา 2.25 ให้รองที่ออกฟอร์ดดีกว่า ส่วนอีกคู่หนึ่งไปกันที่ลาลิก้าสเปนครับเป็นบิลเบาเจอโอซาซูน่านะครับ สองทีมนี้นะครับอยู่อันดับกลางตารางก็ผลงานค่อนข้างดีนะครับ บิลเบาอยู่ที่ 7 ส่วนโอซาอยู่อันดับ 9 นะครับผลงานที่ผ่านมา หลังจากเข้าสู่ช่วงสิ้นปีกับปีใหม่เนี่ยก็บิลเบาผลงานดีนะครับบอลถ้วย 2 นัดชนะหมดแล้วก็เกมลีกเสมอกับเบติสมา 1 นัด ส่วนโอซาซูน่าก็ แพ้เกมลีกไป 1 นัดนะครับแพ้โซเซดัดแล้วก็เกมบอลถ้วยชนะหมด นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ ผลงานดีทั้งคู่นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดเทียบกันก็มองว่าบิลเบาเป็นทีมที่ดีกว่านะครับด้วยเรื่องของชื่อชั้นที่ ดูดีแล้วก็ความพร้อมด้วยที่ต้องบอกว่า full team นะครับสองวินอวิลเลียมครับลงเล่นได้ทั้งหมดทั้งนีโก้แล้วก็อินยากี้ส่วนแดนกลางก็มีตัวทีเด็ดอย่างอเลสเบเรนเกนะครับมีออยฮันซันเคสนะครับแล้วก็ ริมเส้นมีลาอุนกาเซียนะครับส่วนโอซาตัวหลักๆที่เป็นทีเด็ดก็จะมีพวก อาเดบูดีเมียนะครับตรงกลางมีโมอิโกเมสมีลูคัสโตโลแล้วก็ ไอมาโอรอสนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าโอกาสเสมอก็มีสูงนะเพราะบิลเบาก็เป็นทีมที่ เกมรับดีโอซาก็เกมรับดีแต่ว่าวันปีนี้ถ้าเกิดว่าการเลือกของทีเด็ดผมจะมองว่าบิลเบาดีกว่าแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับ ราคาเปิดมาให้บิลเบาต่อ 0.75 ก็อย่างน่าเลือกที่บิลเบานะครับ สรุปแล้วครับวันนี้2คู่ที่ให้เลือกเชียร์กันก็จะมี ออกฟอร์ด แล้วก็บิลเบานะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ